ฮัลโหลสบายดีทุกคน มื้อนี้พบพ้อกับปาเซเนาะปาเซสิพาทุกคนไปลิ้นยมราชและเฮือใหญ่เนาะ ซันเฮาไปกันเลยเนาะ ธรรมศาสตร์งามสุดๆ มื้อนี้ก็ขี่รถจักรไปเนาะขี่รถจักรไปตามเคย ตอนนี้เราก็ยังขึ้นรถอยู่เนาะท่านผู้ชมยังบ่ฮอดอากาศโอ้โหแดดเลยเส้นทางไปก็ นี่เนาะเส้นทางไป โค้งเป็นโค้งยอดเลย เลขหนึ่งเลขสองสเตอร์รถในเครื่องเปียกมันจะไม่อยากไปคนละท่านผู้ชมเลย เอาเลยเลยไปเลย เส้นทางที่ทำมา ทาง โอ้โห โอ้โห มันนี่เราว่าอะไร อันนี้มัน น้ำไหลลงมาทางภูเนาะยามนี้มันน้ำไหลเนาะ ตอนยามเข้ามายามแบบยามแรงๆค่ะนะเห็นแบบในเฟซนะนะเขามาค่ะนะ โอ้โหน้ำ น่ากลัว <laughs> ตกลงไปนี่คือสิแล้วเลยเนาะ แดดแห้งที่สุดเลย โอ้โห โอ้ยเกือบตกป่อง บรรยากาศ แดดสุดๆว้าย ขนาดก็แบบนี้อีก ตกนี่ขาหักแล้วเนาะ โอ้โหอันนี้ไม่ทางไปห้องน้ำ โอ้เสียว อันนี้แม่นตาดสองซูเนาะ ทีเซ สิไปนากายแต่ว่าแวลินแวลินซื่อๆแวเบิ่งเนาะบ่ได้มาด่วนแล้ว มาแต่ตอนน้อยๆพุ่นเนาะตอนนี้เฒ่าแล้ว <laughs> หากะสิได้มา มาน้ำมันก็สิละลายเนาะ น้ำหลาย เป็นตาย้าน บัดนี้เราสิขึ้นไปนากาย ไปลิ้นนากาย โอ้ยฮ้อนแดดกะแดด โยโย <laughs> ตอย อันนี้ก็คือเส้นทางขึ้นมานากายเนาะเซกำลังจะขึ้นมาลินนากาย โอ้ธรรมศาสตร์โคตรงามเลยค่ะผู้ชม ยามฝนเนาะฝนตกหลายน้ำมันกะสิ หลายแบบนี้แล้วก็น้ำก็จะขุ่นแบบนี้ โคตรใสเย็นเลย อันนี้มันทางขึ้นนากาย อันนี้มันคนขับรถ <laughs> สาวต้อยคนงาม เรากำลังสิเดินทางขึ้นนากายไปลินนากาย ไปเฮือใหญ่นากาย อันนี้แม่นโตเมืองนากายเนาะถ้าผู้ชมเฮากินข้าวเปียกแล้วเฮาก็ออกมา มาเวียกหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็เฮาก็ลาสิลงเมือง เมืองนากาย แขวงคำม่วน อันนี้โรงเรียน อันนี้ก็แม่นอ้อมๆข้างบริเวณเฮือ ทางในนี้คือสิเป็นแบบห้องนอนที่บ่หรือว่าจังใด บ่ฮู้ จุกรู โอ้บ่มีคนอยู่เนาะมีแต่ปาเซ่ผู้เดียว เอาเลาะๆไปกันเลย โอ้โห กลางคืนคือสิแบบ ใต้ดอกไผ่นี่อีกเนาะคือสิคือสิงามสุดๆเลย <laughs> ปาเซ่ก็บ่ฮู้ปาเซ่บ่เคยมา <laughs> เห็นแต่เขามาก็เลยมาเบิ่งหากะหาก็ได้มา จุกรู มีคนอยู่ไหม เอ้า มีห้องน้ำอีก กิ้วกิ้ว จุกรู อยู่สาย
หล่อมาก
ป้าผู้บ่าวหล่อก็คิดว่าคนยืนอยู่เนาะเดี๋ยวเบิ่งในหูปหล่อมากว่ะ <laughs> ตายแล้ว <laughs> งามแท้เนาะ อันนี้ทางไปใส่วะ ทางออกบ่ตอย
โอ้บ้านมันบ่อย
เฮาเฮาไปตามตอยเลยเนาะ <laughs> ก็บ่ฮู้ทางไป
เออสุดโตคุณบุขายกันเลย
กันบ่ได้ยิน ทางไปไสนี่
เอา
<laughs> ใช้ทางออก โอ้หลงทาง ผู้สันสองต่อยนี่ค่ะ
ก็คือจะสาม
อันนี้แม่นสันที่สองเด้อท่านผู้ชม คนกับบซุมีเนาะยามนี้ สวยงาม ถ้ามันเป็นแบบ ช่วงหนึ่งมันจะเป็นแบบบอนท่องเที่ยว เขาจะแบบมีโต๊ะมีตั้งขายอาหาร เปิดตู้ห้องเพลง แขกจะมาหลายหน่อยหนึ่ง แต่ช่วงยามนี้คนกับบ่ซุมีแล้ว ตืดด ปิดกันบ่ให้ขึ้นแล้ว แล้วบ่ได้ขึ้นซ้ำ เด้เนาะยังมีอีกทางนี้ขึ้นได้ขึ้นได้ ไปขึ้นเบิ่งกันเลย อ้อยแดด อันนี้มันชั้นที่สามชั้นสุดท้ายแล้ว นี่คืออะไร สงสัยสิเป็นบ่อนนั้นมาให้ยืนเบิ่งวิวธรรมชาติเวลาขับเรือติบ่ <laughs> ก็บ่ฮู้เนาะ <laughs> โอ้ใหญ่ที่สุดเลย เรือใหญ่นากาย ธรรมศาสตร์ท่านผู้ชมเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โคตรงามเลย โอ้โหขับเรือมาแต่หาป่า โอ้โห อันนี้มันเป็นป่าไม้ ธรรมศาสตร์สุดๆ จะเอาเต็นท์มากางนอนอยู่นี่จัก สองสามคืน อ๋อ อันนี้ก็คือสถานที่ที่เซมามื้อนี้เนาะ มันแบบตั้งใจมาแต่มัน มันบ่มีเครื่องขายอีหยังเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ จะกินน้ำใจสิค่ะ <laughs> น้ำเขาก็บ่ขาย มีแต่ห้าสิบไปซอกกินข้าวเนาะซอกกินข้าวแล้วก็ลงเมื่อแบบนี้เนาะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย